กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป่าอาสมงสุบอน เมื่อนี้ก็พบกับสองก๊อปปี้คือเก่าเนาะ ปีก็ได้มา หน้าเบา
เขียนบ่แตก
ไม่ ตึกป่าคนวะ ไปไหน มิดจิลี่ ฮู้ เจ็บจีได้บ่อยเลยเฮานะ กินปลาน้องเบาไหมเนาะได้ปลาจากโตเลยบอยเอามาพี่ปลาน่ะ ฮะ คือกองไผ่ บริน้ำหักดังไผ่ฮู้
โอ้ยมึงไม่หนาวกูนี่
ได้หนาวเลยที่ม่านเฮา ลมวีวีเพิ่นว่า โอ้ปลาตัวใหญ่ นวลจันทร์นั่นจวนบ่แม่นเอาตะเพียน
เงินกับจีน
ปลาจีนนี่คือน้อยแท้นั่นน่ะ ปลาจีนนี่คือน้อยแท้
อ้าวมันบ่เป็นประเทศมันบ่
ตะเพียนปลาตะเพียน
ไอ้ทำไมอะไรกูว่าเสียบนี่ของ
มันคิ้ว ฮะคิ้วคิ้วอ่ะ กูคิ้ว
มาเที่ยวผู้บอย
คิ้วไม่ ไม่คิดได้
กลางก็ดีได้อบอยจังปิ้งนะ อุ๊บ จี
กูลองเบิ้งมองไปเบ้มันคือจม
มองก็ได้แค่มองทุกคนเลย
ไอ้โจ
สาม
ปจีน
ก็จะปฏิเพี้ยนอยู่ถึงจะพอนะ
เออกูได้นี่ก็ตัวนึง
มอง
โอ้โห ถึงหอนถึงเดดทุกคนเลย บ่าวไม้เป็นหนาว ปีคือมาหอนแท้ว่ะ ลงลงละเทะเลย
คือถ้าบอยงุ้มอยู่ดอกม่วง
บ้างุ้มไม่ได้เจ้า เอาจะปิดผู้ปิ้งปลา
ว่าต้องแห้งนะกูว่า
โอ้ยตึกยังไกลทั้งปลายมันจะอยู่เลยหนาว โอ้ยจัดการ
ถั่วแจ่วเกลือมาครบ
มามาจอปากคามันมา เดี๋ยวมันจะ เอาเดี๋ยวลงมุมแห่ก่อนมาสิ เออคือบ่คือบ่เอาเครื่องมือมาจับนี่ไง เออบ่พอพี่บ่เอาไปจับเอา
โอ้จำจะเครื่องอยู่ใช่ไหม
โอ้ยเนี่ยฮะนะฮะนี่อยู่จ้ะ
อ่ะ
เอาอะดีที่สุดเลย
ปิ้งไงที่สุดแล้ว
จริงมันบ่คักนะ
เจ้วมันว่ามึงให้ไฟขึ้นไปก่อน
หาเคียงหามีดหาผ้ามาซอยอีกยากอีก
เอาขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮือนบ่ได้บ่
ว้าสิกินตอนไหนนี่นะตอนแรง
บ่ตอนนี้ก็ตอนได้ตึกแล้วตอนได้คิดหนังกัน
ปาด
โอ้ข่อยบ่อยากนำปานใด
ครับ เจ๊เจ้าอยู่
อืม
เอามาปิ้งบ่ไปจีนนี่
ปิ้งปลาโนนจะตะเพียนนั่น
ทั้งดีเลยเผาโล
เดี๋ยวกูจะ
อ่ะ
ให้มั้ง
เอาใส่ไปเอา
นี่มึงนะ มึงนะ
ปิ้งเอาแล้วนะ
ลงเอาอีก
จับยากตัวเองซื่อๆโอ้ย
แลดกบด้วยฮะครับ
เออนะฮะแหละ
แลดกบแลดกบ แลดกบเลยแลดกบ
ดูบอยอะไรกบด้วยฮะ
บอยแลดกบกับแลดกบบอย เน็ตนี่ฮะเน็ตมึงให้มันมีบ่
เออ
เออตะหนามึงฮะแหละ
ตนาเจ้าน่ะ ให้บ่าวบอยลงไปเอางุ้มหอยงุ้มแห่เนาะ
แฮ
มึงไงมึงนี่บ่
เออแค่นั้นแหละแฮยังมองได้ก็อยู่มองหันแหละ
บ่เห็นบ่ใช่แต่เบิ่ง อืม เป็นได <laughs>
ละอะไร
พอหมอคืองุ้มเก่งได้บ่อยนะ
แต่กะเพรามันอยู่ใส่แต่ยังอยู่ใส่
อ้าวมึงกระพือมันก็ออกไปได้นะ
ปอ
มึงงุ้มหาแต่อยู่พื้นพู
ไอเบ้ถ้าเห็นเก็ตจักโตได้ไอเบ้นี่โอ้ย
ที่ระเพิ่มก็ออกละปลาละโอ้ยสุดท้ายสุดท้าย
พ่อพ่อ
บ่ได้
พ่อไอแบงค์มันเห็นปลาพ่อโตทุกคนเลย ได้บ่อย ปลาไปอยู่ใช้เบิร์ดสู่
มาปลาแล้วครับตึกแล้วสลามจากนิ่งไหน อ่ะ
มันจู่บ่หรือบ่
ตึกอยู่บ่อยโตตึกอยู่โตหรอก ถ้าจึกมันจะขาของใหญ่ด้วยทางเฮา คำลงตรง
มือแรงคอยจะไปเตะเตาะเอามือแรงนะ
ไรลวงหน้า
มึงเนาะ
ครับ
โอ้ยเอาไก่แท้
ฮะ
เอาไก่แท้
พี่บอยยังพี่
มันเลิกกันเลย เอาอีโลดนี่
มองไหนก็ตึกลงมองไหนนึกก็ตึกมองไม่
เออตึกวงไม้ดิกู
จับเฮได้อยู่พลาดแต่มองเก่าเลย
บ่บ่เห็นขากเลยทุกคนเลย ตัวดี ฟ้าไพ่พลังลงมาละบาทนี่
ว่างนู่นนะ
นี่แต่น้องทุกคนเลยนี่ก็น้อง ถึงน่ะก็น้อง
น้องน้องน้องปลาแหล่ได้เลิกอยู่บ่
บ่นะ เมื่อน่ะเมื่อที่เฮาถ่ายกับบ่าวโซฟาน้องตัวเทิงเนาะ ถ่ายคลิป ก็ได้ปลาสามโตทุกคนเลยปลาน้องนี่ใหญ่กว่า ปลาน้องนี่ใหญ่กว่าหมูซีแมน มีกบทันพร้อมนี่ อืม บักทัน
หนาว
โอ้ยตะกี้ก็ปีเคยมาขึ้นมาข้อต้นนี้แหละมาแม่บอย ตึกตึกพี่น่ะ ฮะ กินถาอีถา เบาไม้เพิ่นยังบ่ยอมทุกคน
เดี๋ยวจะย่างผ่านมาจะเป็นปลา
จุ่มๆอยู่ทุกคนเดินนั่นนะ โอ้ยยังฮอดสีมือไผเด้เนาะ บ่าวไม้ยังบ่เห็นเก็ดปลาจีนตัวเดียวทุกคนเลย
ว่าวเรียกว่าอยู่เรียกว่าวเนาะ
โอ้สงสัยดีดเดี๋ยวนี้นะ เป็นไงเบิดไม้ปลาน้องตัวน่ะ
เอาเองนะ
ปล่อยไปแล้วบ่เพ่ง ปลาไหน ปลาปล่อยสองปีทุกคนเลยยังบ่ใหญ่
มามึงหลอกเก็บอัน ห้อยได้ไหมถึงงม โอ้ยกับทงค่อยน้ำมันนี่น่ะจะบอก
หืม
หลอกเก็บเลยเจ้า แซ่บบ่ชูมาท่านชูเก็บกินที่สู
แซ่บ ข้านตัวนี้นะ บ่ไม่ยามองบ่ถือพ่อโต
เออได้สองตัว ได้ตัวหนึ่ง
โอ้แล้วเนี่ยนี่นะบ่ได้กิน ใช้ฮอดสีมือกะปิไปยักทุกคนเลย สีมือกะปิกะปิสิเฮ็ดเก็บเต็มที่เลย
เออมองนี้ เรื่องแม่มันดึงมองมาเนาะ ไม่ได้ผูกไว้ทางนั้นนะ
ลากรถมองนะ ตึกถึงกับบิดทุกคนในน้องตัวนี้นะ
ดึงมองมาเนาะ
เลยไหม
เยี่ยมหมดเลย
อืม ปลามอยู่ในห่มนี่แล้วปลานั่น อย่าใช่อย่าใช่กำลังหลายจังหน่อยสิไปเตะเต้าปชนะเขา ปลาลมบรรยากาศ
มายังได้ผล
ในล่ามายังว่าในล่าเนี่ยวะ
มากินมากินมากินน้ำแดดน้ำแดด
เนี่ยยังทำไมนั่น นี่นี่ตัวหน้านี่
ฉลามนะเด้อ
ดูสลามมีเลยไหนล่ะ
ฉลามนะ มาเด้อมาเด้อลูกมาเด้อ
ป๊าบบรรยากาศเริ่มหนาวเลยทุกคนเอ้ย หาได้ต่อแล้วขึ้นขึ้นเมื่อนี่ อาจจะเป็นถาด หมู่ของอ้ายเบาไม้เนาะสีประมาณรุ่นก่อนก็ปีปีสองปี ใหญ่ขึ้นมาสำหนึ่งแต่ตายเนาะทุกคนถาดท่าน กับถาดพ่อใหญ่เพิ่น อยากให้หอบน้องเลยทุกคนเลย หอบน้องแล้วน้องเพิ่นสิใหญ่ส่ำใด จึกจึกอ่ะเสียเจ้าสิปลูกยังไวนี่วะ คลิปนี้คือว่าโซมาพาควรแล้วนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ช่องปีนี้ด้วยพี่น้อง ถ้าติดตามคลิปต่อไปเนาะบ่ฮู้ว่าพี่ช้างอันนี้นะ ถึงจะขี่นกเจ้า บ่มีหยังหลายขอกล่าวคำว่าสบายดีทุกคน